ง่ายนิดเดียวกับแบรนด์อันดับหนึ่งกับ อ่าบริษัทที่ไม่ต้องสต็อก ไม่ต้องสต็อกสินค้าเนาะแล้วก็ สอนขายแบบจับมือทำสอนด้วยระบบไลน์ระบบเว็บไซต์หลังบ้านอัจฉริยะ อ่า สอน กันเป็นทีมสอนกันแบบ ตลอดวัน ใคร อยากเรียนเข้ามาเรียนได้ในระบบเว็บไซต์อัจฉริยะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ต้องสต็อกสินค้าบริหารการขายด้วย บริหารการขายด้วย ระบบ เอ ไอ อัจฉริยะจากระบบหลังบ้าน เป็นทางเลือกในยุคนี้สำหรับคนที่ มีวิสัยทัศน์ มัน หาไม่ได้ง่ายๆบิ๊กบอสเนาะ จากยาจกสู่เศรษฐีเขาประสบความสำเร็จในอาชีพนี้แล้วจริงๆเขาก็เอาความรู้ที่เขา มีที่เขาได้มาสอนเรา ซึ่งหาไม่ได้ในยุคนี้จริงๆความรู้จากเศรษฐีตัวจริงมาสอนจริงๆหาได้ที่นี่ วันนี้คุยแค่นี้แหละบ๊ายบาย